ฮัลโหล大家好สวัสดีจ้า วันนี้จะมานึ่งปูให้ดูจ้า นึ่งปูนึ่งยังไงนะคะ นึ่งปู โอ้ น้ำเดือดแล้วนี่ซื้อปูมาปูเป็นปูขายาวๆนะคะ ปูทะเลนะคะ เป็นปูตัวใหญ่มากเลยจ้า ปูขาตัวยาวๆนะคะ ปูอะไรนะคะไม่ทราบปูอะไรนะคะปลาไอขายาวๆไอขายาวๆขายาวมากเลยจ้าปูเนี่ยค่ะนี่นะคะ อ่าก็แม่อะไรเจ้งหายแกเจ้ง唔知咩蟹啊！啊，隻腳好長噶，好大隻噶吓。蒸啊水滾咧，蒸到二十分鐘到，誒蒸二二十分鐘到啦。แล้วก็น้ำเดือดนะคะ เราจะนึ่งประมาณยี่สิบนาทีก็โอเคแล้วนะคะ ทีนี้น้ำเดือดแล้วจ้า เราจะไปนึ่ง เอาไปนึ่งนะคะ ประมาณยี่สิบนาทีจ้าก็มาเจ้ง到佢啊，水滾咧，蒸到二十分鐘到啊。咁啊計時間啦，開始計時間啦。咁啊，轉頭轉頭見啦，大家，เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า 嚟啦，มาแล้วจ้า 夠鐘啦，大家 ถึงเวลาแล้วนะครับ ผ่านไปยี่สิบนาทีเรามาดูปูกันเลยจ้า โอ้โห สวยงามมากเลยจ้า สวยงามมากเลยค่ะล่ะ蒸魚啦，蒸魚拎上嚟啦啊！哎呀哎呀哎呀，嗱拎上嚟啦啊，攤凍佢嘅啊，มา攤凍佢嘅。เราจะรอให้เย็นก่อนนะ แล้วถึงจะกินจะแล้วแล้วถึงจะกินค่ะ อ่า สวยงามมากเลยนะคะอืมสวยงามมากเลยจ้า จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าจะจิ้มกับอ่าซีอิ๊วญี่ปุ่นก็ได้จ้า หรือจะจิ้มกับซีอิ๊วญี่ปุ่นกับกับวาซาบิก็ได้จ้า อร่อยจ้า วันนี้จะทำกับข้าวสองอย่างให้ดูจ้า วันนี้จะมีผัดหอยนะคะอ่ะ跟住咧就有另外嗰啲餸嘅整俾大家睇，今日整兩樣餸俾大家睇，啊一陣再見啦大家，เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาแล้วจ้า กับข้าวต่อไปก็จะเป็นผัดหอยจ้า หายส่งแล้วจ้าเช้าหินแย่เรียกหมาจะเช้าหินนะ อันนี้ก็จะเป็นหอยนะ ไม่ใช่หอยลายคล้ายๆ มันเป็นหอยอะไรเขาเรียกหอยอะไรไม่รู้นะคะ คล้ายๆ พวกอันเดียวกับหอยลายนั่นแหละนะจ๊ะ ทีนี้เราจะเอามาผัดทีนี้ก่อนที่จะผัดเนี่ย มันสกปรกค่ะ เราไม่รู้ตัวไหนมันเสียนะคะ เราก็จะเอามาลวกซะก่อน เอาไปลวกแล้วเอาไปผัดนะคะ เพราะว่าอ่ามันคือมันสกปรกนะคะทะเลที่นี่มันจะไม่สะอาดนะคะ เราต้องเอาไปลวกก่อนแล้วถึงจะเอามาผัดจ้า咁啊呢度咧就蜆咧就有污糟，又你唔知道邊隻係誒生啊，或者邊隻係死咗㗎嚇，所以就淥一淥佢啊，誒比較誒誒安全啲啦吓，同埋乾淨啲嘅，啊誒，佢冇嗰啲泥味㗎吓。咁啊，要誒誒落啲誒落啲滾水淥一淥佢，俾佢打開嘅，一打開打開咧就會洗洗多次嘅啊。咁啊水滾啊放落去啦嚇。咁啊到嗰啲蜆咧打開咗之後咧就會熄火，咁啊倒咗啲水佢，咁啊再洗多次，洗乾淨每一隻一隻咁洗嘅嚇。咁啊啊俾佢誒乾淨啲，冇啲沙冇啲污糟嘢啦嚇。ก็จะน้ำเดือดเราก็จะเอาลงไปลวกนะคะ มันเปิดพอหอยเนี่ยมันเปิดแล้ว ทีนี้เราก็เอาน้ำทิ้งเข้าไปเลย ทีนี้เราก็จะมาล้าง มาล้างอ่าทุกตัวแต่ละตัวเนี่ยต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะมันอาจจะมีทรายมันอาจจะมีโคลน เราต้องล้างให้มันสะอาดเราถึงจะมาผัดจ้า ที่นี่เขาทำกันอย่างนี้นะคะ จ้าแล้วมาเจอกันใหม่จ้า ขอต้มน้ำขอเวลาต้มน้ำให้เดือดก่อนอ่าจุยที่กวนสวยสินะจิ้นเถากิน 嚟啦！啲水開始滾啦，啲水開始滾啦，要要淥蜆噶啦。ทีนี้เราจะมาลวกแล้วจ้า น้ำกำลังเดือดนะกำลังเริ่มเดือดนะจ๊ะ เปิดไฟแรงหน่อยนะคะ อ่า น้ำเดือดแล้วทีนี้เอาลงไปได้เลย ก็มาจะติดฟองเราเฮ้ยแล้วสวยกวันละอ่าอ่า整平均佢先，整開佢先啊，俾佢容易啲打開啊，唔好阻住啊。啊，OK，等佢打開先，好快。เดี๋ยวรอให้อ่าหอยเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาล้างอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเอ่อตั้ง佢打開之後咧，先再洗多次啊，大家好啦。嚟啦，มาละจ้าหอยของเราก็เปิดหมดแล้วนะคะ啲蜆啊，全部開打開晒啦。嗱，你睇啲水幾污糟，嗱，有啲誒，有啲誒奶色咁樣啊，奶白色，有啲黑黑地㗎啊。ก็น้ำมันก็จะสกปรกมากเลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่า น้ำก็จะเป็นแบบขุ่นๆ น้ำขุ่นๆ แล้วจะมีสีดำๆนะคะ ทีนี้เราจะไปล้างให้สะอาดค่ะ咁啊，我哋去洗乾淨佢，每一隻一隻洗咁乾淨佢啊，先至落去炒。好啦，轉頭見，เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า 嚟啦，มาแล้วจ้า นี่ก็จะมาทำวิธีการผัดหอยนะคะ หลายหลายคนสำหรับคนไทยก็รู้นะนะคะวิธีการผัดหอยนะคะ แต่เผอิญว่ามีบางคนก็อาจจะไม่รู้วิธีการผัดหอยนะคะ ง่ายๆจ้าอ่าคนจีนโดยเฉพาะคนจีนก็จะไม่รู้วิธีการผัดหอยแบบไทยๆนะคะ ผัดหอยแบบสูตรไทยจ้าอ่า我就誒就炒泰式炒炒蜆俾大家睇啊！啊，泰國人多數都會識得㗎啦，啲香港人就未必識啦啊。咁落啲乜嘢先咧？咁啊，落啲蠔油落去啦，落啲蠔油落去。
落啲蒜蓉落去，ใส่ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ใส่กระเทียม เอากระเทียมใส่เข้าไป 落啲蒜蓉落去，落咗蒜蓉之後咧，就落埋泰國辣椒膏嘅啊！嗱，有得買噶啦，有啲誒 supermarket 有時都會有噶，有時都會有。泰國鋪頭啦，人哋鋪頭啦，有時街市都會有噶呢隻啊！啊，辣椒膏呢個唔辣噶，唔使驚啊！大家唔使驚話辣噶吓，呢個係甜嘅啊！佢就算係叫咗辣椒膏，但係佢係甜嘅啊！咁啊落放咗去啦，我落晒佢嘅，因為剩翻少少，ก็จะใส่น้ำพริกเผาไปประมาณหนึ่งช้อนเพราะว่าเพราะว่าพอดีเหลืออยู่ช้อนหนึ่งจ้ะพอดีหมดพอดีนะคะ ก็จะใช้หมดงออาม่ามหยงทรายกะเอาหยงทรายละเอาอาม่ามหยงทรายอ่ะเอาจะหล่อทรายคือล่าหล่อที่หลักจิ้วแล้วก็ทิมแกล่ะอยู่ก็เลยหล่อนี่ก็หลักจิ้วโก้ไล่ทิมแกเละจะหมูหล่อกำโต้ทองหล่อปูนกันทองเจ้าเก่ากันละน้ำพริกเผาก็จะมีรสหวานนะคะมีเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาก็พอแล้วจ้ะ跟住咧就落嗰啲糖啦，唔使落咁多，落半半半斤到啦，嗱，半斤係咁多啦，咁多啦。跟住啦，唔少得嘅呢個胡椒粉啦，ทีนี้ใส่น้ำตาลเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ว่าน้ำพริกเผาก็มันก็มีรสหวานแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่นมจืดเข้าไปอีก มันก็จะเพิ่มความหวานเนี่ยนะแล้วหล่อที่胡椒粉落去啦，跟住啦。實記得㗎，落啲辣椒仔落去啊！你唔食得辣嘅話咧，你可以落啲大大粒啲辣椒㗎。如果唔食得辣嘅，落啲唔辣嘅辣椒啦。呢個呢個辣㗎吓，辣椒仔嚟㗎，我就咁樣落去嘅吓。我咁樣啊用啲鉸剪嚟剪開佢嘅，落三粒㗎。ก็จะใส่พริกไปสักประมาณสามเม็ดนะคะ เพราะว่าจะไม่ไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เพราะว่าคนที่บ้านเขาไม่กินเผ็ดจ้าเผ็ดเกินไปก็จะไม่อร่อยนะคะผัดหอยนะคะหลอกซ้ำรับแล้วฮะ跟住咧，嗱冇唔記得啊，金不換啊，放落去啊，อย่าลืมนะคะใบโหระพาต้องใส่ค่ะอ่า冇唔記得ก็จะ金不換啊，要靠晒佢噶啦，金不換啊，一定要落噶，唔好話唔落噶吓。你你整個泰式咧，一定要落呢個。啊，金不換嘅，個聞到啲辣椒啊咳。 <coughs> โอเค。
嗱，呢度就 O K 噶啦嚇，你誒誒誒嗰啲誒放啲油落去，啲油滾啦，啲油熱啦，先至倒呢個落去，先倒全部倒落去就唔需要加甜味料噶啦，兜一兜幾下，咁就放呢個淡奶落去，呢個淡奶啊，呢個啊，呢個淡奶啊放落去唔甜噶嚇，淡奶兜幾下咧熟晒啦，啊全部啲冚唪唥誒入晒味啦。先至放淡奶落去啊！我一陣會誒炒啲俾大家睇噶啦啊！你睇住啦，啊大家留意下。好啦，轉頭見，เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาแล้วจ้า嚟啦大家嚟炒蜆啦！呢個炒蜆俾大家睇啦，好啦，咁我開火先，開火之後咧就落啲油啦。好啦，準備好啦，我準備好啦，等嗰啲鑊啊熱咗先，啊 OK 啦 OK 啦，เดี๋ยวเราจะมาผัดหอยกันเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะมาผัดเลยจ้า เราก็ทะร้อนๆก่อนนะคะใส่น้ำมันเข้าไปจ้า 放嗰啲油落去啦。OK，係咁多，ใส่ประมาณนี้ละจ้า เดี๋ยวรอให้มันเดือดอ่ะมันร้อนก่อนนะคะ 等到佢啊熱咗先，等啲油咧熱咗先放啦，啊，快快脆嘅，兜幾下就 OK。因為啲蜆咧淥咗淥咗嘛，好快熟噶嘛，兜啲入晒嗰啲全部啲甜味料咧，就放啲淡奶落去就上碟噶啦。啊，做法好容易嘅啫。睇熱咗未？等佢大熱嘅先，攞ให้ร้อนๆก่อนจ้า รอให้มันร้อนๆก่อน 等到佢大熱先。啊！一陣放落去兜幾下，兜到佢入晒味啦。放啲淡奶落去就上碟啦。唉，幾咁容易啊！你話炒蜆啊，好簡單啫嘛，泰式炒咯，誒更更加簡單啦，係嘛？一啲都唔複雜啊！啊，俾大家睇晒啲料啦，有咩嘢啦啊？我淨係落，我淨係落啲蠔油都夠鹹噶啦，大家夠鹹噶啦。有啲人咧係覺得係唔夠鹹，需要落啲魚露啦。有啲啊需要落啲豉油啦。我個方法咧就唔需要落噶啦，因為蠔油都夠晒味，同埋仲有啲辣椒膏啦放落去咧，仲有其他甜甜味料咧放落去，就夠晒味噶啦。好啦，而家就放落去啦。
哇，幾靚！สวยงามมากเลยจ้า好靚啊，炒得好靚啊！好啦，就兜佢，兜佢，兜得佢入晒味啦！啊，好香啊，聞到都好香，雞不換味啊！全部好香啊，大家聞到 OK 喎，OK OK，差唔多，差唔多，OK OK，係時候落啲淡奶落去啦，嗱，ใส่นมข้นอ่ะนะใส่นมจืดเข้าไปจ้า นมข้นจืดนะคะ ใส่เข้าไปจ้า แล้วก็ใส่หล่อที่ทำลายเราเฮยล่ะ 落咗佢有啲汁咁樣嘅嚇，少少啲汁，我唔夠汁就落啲。啊 OK OK，炒咗佢有啲少汁 OK 嘅啦，乾乾地 OK 嘅啦。嗱，咁容易啦，係咪先啊？上碟啦，嗱，上碟啦，幾咁容易啊？你話？嗱 OK 啦，嗱上碟啦，聞到都好香啊！嗰啲金不換味，全部好香㗎啊！嗱，好容易啫嘛，啊你跟住我做就得㗎啦，一定好味啊，唔會失望㗎，唔會失望，一定好食㗎啊！嗱，搞掂啦，เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายนิดเดียวเองนะคะ ผัดหอยก็ง่ายนิดเดียวนะคะอ่าเกมการตานาเลยว่าอ่า大家啊試下啦，泰式炒蜆好啦，再見啦，大家拜拜，ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า。